พระพุทธชินราชนะคะ พระคู่บ้านคู่เมืองสวยงามมากนะคะ วันนี้ วันที่ยี่สิบหกอ๋ออ๋ออ๋อเขาไปยืนถ่าย เราออกแล้วนะคะเขาไม่ให้ยืนถ่ายรูปนะคะ แล้วเราต้องกลับไปใหม่ดู บรรยากาศอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เคย นำ พระพุทธชินราชนะคะสร้างไปที่ วัดป่าเวียงสวรรค์ นะคะเคยไปที่วัดป่าเวียงสวรรค์แล้ว กลับมาที่นี่ ถึงสองทุ่มมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะคะตอนเททองพระชินราชก็เททองที่นี่นะคะ คือเขาปิดไปแล้วแต่ปรากฏว่า พอมาถึงที่นี่สองทุ่มมากับหลวงพ่อสามารถสมาธิโกแล้วก็คณะอีก เอ่อยี่สิบสองท่านนะคะ สมาชิกในตอนนั้นปรากฏเขาเปิดประตูให้เราเข้าไปกราบไหว้บูชาค่ะที่นี่จัดให้มีที่วางรองเท้านะคะสมัยก่อนที่วางรองเท้าไม่เรียบร้อยต้องถอดตรงหน้าประตูนะคะใครที่ เอ่อ มาโดยที่ ไม่มีเสื้อผ้าที่เรียบร้อยนะคะเขาก็จะมีผ้าถุงให้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายที่เห็นกล่องๆนั้นนะคะกล่องๆนั้นคือผ้าถุงของผู้หญิงผู้ชายนะคะเนี่ยค่ะอ่าเขาเขียนไว้ว่า แต่งกายให้สุภาพก่อนเข้าสักการะนะคะแต่งกายลักษณะนี้ห้ามเข้าก็คือกางเกงผู้ชายขาสั้นก็ไม่ให้เข้านะคะผู้หญิงขาสั้นก็ไม่ให้เข้านะคะแล้วก็เสื้อแขน แขนสายเดี่ยวแขนกุดอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเสื้อครอปอย่างเงี้ยกระโปรงผ่าข้างกางเกงขาดขาดก็ไม่ให้เข้านะคะเพราะฉะนั้นที่นี่จะเรียบร้อยเป็นกฎเป็นระเบียบและรู้สึกดีค่ะ ไป
ดูอะไรจะซื้อ
ดูของที่ระลึกกันเดี๋ยวเราไปดูของที่ระลึกกันมีอะไรบ้างเดินชมนิดนึงค่ะ